ประเด็นคืออร่อยจริงจังมาก
แต่งตัวงามๆดอก แต่ว่ามาจกปลาร้าอยู่ซุมื้อนะ มีวันใดเนาะสิบ่กินส้มตำเนี่ย กินซุมื้อเอาโลด
บ่กินบ่ได้ บ่กินมันสิบ่มีแฮง ย่างมาไกลๆ ร้านเจ๊ไหว มันต้องใส่มือพร้อม มันจังคัก ที่กินประจำค่ะพี่น้อง ก้อยบักนาว
ไม่ นี่โหลดลงได้เหรอ
ก้อยบักนาว กินคนเดียว แต่ว่ามีตากล้อง เออ อย่าถามหลาย ไส้ย่าง ไส้ย่างต้องร้านเจ๊ไหวเท่านั้น คือเหย้า คือเหย้าดีเลยปะ อ๋อ คือตำบักหุ่งก็ต้องตำปู กินแบบนี้ล่ะ ผู้บ่าวข้างทางแซว
ไผล่ะ บ่เห็นไผจักคน
ผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ยืนแบบ ผู้บ่าวหรือผู้สาว มาเด้อค่ะ กะจะทำคลิปครู เผ็ดมาก เข้าไทยเถอะ
ยังไม่อยากเศร้า
แบบ ที่สุด ที่หนึ่งในใจ บ่แม่นหยังดอก คันข้อยกินแนวอื่นพวกเจ้าก็บ่เบิ่ง อยากเบิ่งแต่กินตำบักหุ่ง
คันกินดีๆ เดี๋ยวว่าเบิ่งดอก
เออ
กินในห้าง กินในหนัง
เออ กินตำบักหุ่ง 500,000 วิวขึ้น คันบ่เชื่อข้อยถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งโลด